อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
เอาออกเอาออกไม่ได้กดเยอะไป
ไอโซล่าเร็ว
จริงเหรอเดี๋ยวลองดิ กดเยอะ
ต้องห่วงไว้โซล่า
เออว่ะกดเยอะไปค้างจริงด้วยชิบหาย
คนแรก
คุณครู
จะฆ่ามึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูทดลองกับคุณครูด้วยนะประเด็น
บอกใจฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหน้าตัวละครเรานะ
กดก็ไม่ได้
ขอโทษ
ไอ้เล็ก ไอ้ชั่ว
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
จะลองหมวดอื่นไหมฮะหรือว่าไงหมวดนี้ก่อน
นี่ไงยี่สิบสอง
หมดที่เป็นสอง
ไหนไหนไหนกดออกยังไงอ่ะช่วยผมก่อน
ขวาล่างสุดครับที่เป็นรูปลูกศรน่ะ
โอเคยี่สิบสองค่ะยี่สิบสอง
ยี่สิบสองไหนวะเดี๋ยวหายี่สิบสองไม่เจอ
หาไม่เจออ่ะ
อยู่บนบนปะ
ยี่สิบสองยี่สิบสองอยู่บนบนเหรอ
ทำไมเรา
เนี่ยอยู่บนบนบน
ตำแหน่งเดิมวะ
ยี่สิบสองโอเคโอเค
ไม่เจอ
อยู่บนบนครับบนบนมันจะไม่อยู่ข้างล่าง ไม่ดำดับนะ
ยี่สิบสอง
เฮ้ยรอบนี้มีหมอด้วย
ฮะ
นั่นน่ะมีหมอ
มีหมอมีทหารมีสายสืบแล้วก็มีบางอย่างที่ไม่รู้ว่าอะไรกันแน่
มีตาลิบันมี
ตาลีบัน
ตาลิบัน ระเบิดระเบิดสายระเบิดสายระเบิด
มีชีพ
เฮ้ยคนอยากเป็นตาลิบันเลย
เฮ้ยจะปาระเบิดที่ไหนตรงนั้น จะไปเผาบ้านใครใจเย็น
กินเข้าแล้วเหลือ
เหลือใครเหลือใครอีกคนนึง
อ๋อเหลือเราเหรอ
โอเค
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 พร้อม
I love you
โอ้โหชื่อดัด
It's night shoot the target take
โคตรอยากเป็น
โอ้โห
โอ้โห แล้วใส่
อุ้ยตาลีบันคุณครู คุณครูมีชีพใครเดี๋ยว โอ้ย เพื่อนเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
หมดรักอาชีพแอนวอย
ตาลีบัน
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ตาลีบัน
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้
แล้วแอกิอ่ะแอกิแบบไม่เคยเป็นแล้วตายก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็โดดร้าย
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเราแค่ลองกด การเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจเราแค่ลองกดกี่
เมื่อกี้ครูสมบทบาทเป็นตาลิบันได้สมจริงมากนะครูก็ตะโกนด้วย
แอกิเป็นตัวทดลอง
โอเคหมด
เราไม่ได้ตั้งใจจริง
หมดนี้คนจะเป็นมั่วๆนะอาจจะมีเป็นหมอเป็นตาลีบันเป็นอะไรอย่างเงี้ยด้วย ตาลีบัน
ผมจะบอกคุณนิวว่า
มีอาชีพแบบนี้สนุกเลย
ครับครับครับ
อะไรบ้างคะตอนนี้
อ่ะ
มีตาลีบันมีหมาป่าหนึ่งคนค่ะมีแล้วก็มีเป็นสายสืบหนึ่ง
เมื่อกี้มีเห็นสายสืบมีใคร
ฮัลโหลฮัลโหลผมจะบอกว่าเมื่อกี้ผมผมจะบอกว่ามันเป็นแค่คนเดียวครับตาลิบัน
ใช่ใช่คนเดียวคนเดียว agent คนหนึ่งอะไรเงี้ย
คนเดียว
หมาป่าคนเดียว
แล้วแล้วมันมีมาเฟียโซ่ด้วยเหรอครับ
มันมันไม่ใช่มาเฟียมันเป็นมันเป็นแบบ
บริการ
บริการเออ
ซึ่งมันจะ
เมื่อกี้เหมือนมาป้องกันเลดี้อ่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ไปป้องกันแฮกกี้
แล้วใครจะรู้ว่าคุณครูก็จะฆ่าวะน่ะ
ก็ผมไม่ได้ได้ใจผมเผลอกดอ่ะ
เอา
โอ้ยเอาลัดเปียว
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมหมอดูมีความสุข
อ๋อคืออะไรนะคือคืนแรกนี่คือคนป้องกันนี่ป้องกันถูกเหรอใช่ไหม
ป้องกันถูกป้องกันถูกใช่
อ๋อ
เพราะรอบแรกเลดี้จะถูกฆ่าเลดี้จะถูกฆ่าแต่
อย่างนี้ดิโคตรบันเทิงเลย
เรายังเหลือแล้วสายป้องกันนี่
ยาเลยว่าคุณจ๋า
แล้วสายป้องกันหายไปแล้วเหรอ
ดีนะเราไม่ระเบิดเสร็จแล้วเปียวไม่หายเลยนะเนี่ย
หายบริการทำงานทำงานไม่ได้เรื่อง
แล้ว
แล้วเราเห็นหน้า
คนอยากฆ่าเราวะ
เราไม่ได้ได้ไม่ไม่ไม่คือเรากดผิดไงเมื่อกี้เรากดข้างๆเฉย
ข้างๆที่กดไข่
ข้าง
ที่ตอนบอกไงว่าคืนแรกก็จะฆ่าเราแต่บริการกันไว้ไง
ใช่
ไม่ไม่คือเรางงว่าทำไมต้องไปฆ่ารันเปียวด้วย
แสดงแสดงว่าหมาป่าต้องรู้ว่า
เดี๋ยวพอดู
รันเปียวเก่งก็เลยฆ่า
หมาป่าคนเดียวนะ
ใช่หมาป่าคนเดียวคนหาคนเดียวด้วย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแน่นอน
มันจะมีอาชีพอื่นด้วยที่ผมไม่รู้ทำอะไรได้บ้างอะทหารอะอาจจะกล้าฆ่าหรือเปล่า
ประชาชนสี่โอ้โห
พอก่อนหลุดพูดไปแล้วว่าบอดี้การ์ด
ไปต่อ
โอ๊ย
ชิบหาย
เอ้าโอ้โหโอ้โห
ทุกคน
เอ้าตายสอง
โหวตโหวตกิบบุรีกิบบุรีเป็นหมาป่าเกตเป็นเกตเป็นสายสืบทุกคนโหวตกิบบุรีเลย
บุรีเป็น
อ๋อ
เอ้าเกตเป็นสายสืบเกตเปิดกิบบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยถามหน่อยลินเล็กฆ่าใคร
น่าน่าจะน่าจะน่าจะฆ่าคุณนิว
ใช่ไหมหรือเปล่า
พี่ลินพี่ลินเป็นสารเตี้ยเปล่า
ใช่คุณ
อืม
ลิน
พี่กำลังงงตัวเองเป็นทหาร
แล้วแล้วลินเล็กยิงใครเมื่อกี้
คุณนิว
ผมเป็นบอดี้การ์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิวเดี๋ยว
แล้วผมปกป้องลินเล็กเมื่อกี้นี่ด้วยบาย
คุณนิวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นภาพทันนอกจากคุณนิวจะโดนหมาป่างาบแล้วยังโดนยิงซ้ำ
ดีมากโคตรดี
โอ้อย่างโหด
กิบบุรีเป็น
เออเออ
ผมก็ว่าต้องคนฉลาดฉลาดถึงเลง
ว่าลินทำหน้าที่อะไรลินงงเนี่ยแพ้ทุกตา
คือเลิกฆ่าได้
แล้วคนทำหน้าที่นี่
อ๋อลินจังเป็นหน้าที่เดียวกันกับ
อ๋อ
กิบบุรีป่ะเป็นพวก werewolf
เป็นพวก werewolf อ่ะ
เป็นสารเตี้ยน่าจะเป็นสารเตี้ยนะแบบว่าเหมือนเหมือนเช้าสลิมอะคือฆ่าใครสักคนแล้วเราก็ตายอ่ะ
อ๋อ
คุณครูกิฟกับดินจังอ่ะอยู่ทีม werewolf นี่ไง
เดี๋ยว
แล้วผมระเบิดระเบิดกี่ไปแล้วเมื่อกี้ตาลิบันไปแล้ว
อ่ะเออเออเดี๋ยวเมื่อกี้
โอเคผมขอใช้โอกาสนี้อธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะผมก่อนอื่นก็ในหมวดนี้จะมีการเพิ่มฝั่ง werewolf และ werewolf hunter อีกอย่างละสองนะผมก่อนอื่นก็ตัวละครผมจะเป็นบอดี้การ์ดนะมีความสามารถในการปกป้องคนได้หนึ่งคนในแต่ละคืนสามารถปกป้องได้ทุกอย่างยกเว้นกรณีของระเบิดพลีชีพของคุณครูนะครับผมแต่จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเกิดบอดี้การ์ดตายก็ทำให้คนที่เราปกป้องอ่ะตายตามไปด้วยเพราะเป็นการเหมือนกับปืนลั่นทำให้โดนคนที่เราปกป้องแทนอย่างเช่นกรณีที่ผมฆ่าเดเรตายนั่นแหละครับผมส่วนตัวละครอื่นอย่างเช่นตัวพยาบาลของลัมเปียก็สามารถจะเลือกรักษาคนได้หนึ่งคนในกรณีที่คนนั้นโดนฆ่าด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ฟื้นคืนชีพมาได้แต่ใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะส่วนที่คุณครูเป็นตาลีบันก็คงไม่ต้องพูดถึงมากก็แค่พลีชีพฆ่าได้หนึ่งคนแล้วก็ตัวเองตายไปด้วยสุดท้ายลีเลสที่เป็นสไนเปอร์ก็คือเป็นฝ่ายลอบสังหารคนมีความสามารถคล้ายๆกับหมาป่านะผมแต่ข้อเสียคือกระสุนจำกัดแล้วก็ถ้าเกิดโดนฆ่าข้อดีคือโดนฆ่าแล้วก็ไม่ game over เหมือนกับตัว werewolf นะผม
นี่เราก็ไม่รู้กันนะว่าเกต
แล้วอย่างคุณครูเนี่ยควรเป็นอะไร
ลูกบอล
อุ้ย
ลูกบอลบอลโลก
ครูคุณครูฝ่ายหมาป่า
ไม่มีบทอะไรเลยอ่ะ
เงียบ
มีบทอะไรเงียบกริบ
เงียบแล้วค่ะ
เงียบเลยค่ะ
เอาเอารอบนี้รอบนี้เจ็ดคนเลยเหรอ
เจ็ดคนคืออะไร
เอาโอ้โหโอ้โหเอาเอาโดนยิงเอาตาย
อุ้ยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นปืนของพี่แอกิลั่นไปโดนหัวพี่ลิน
คือปืนผมเหรอ
รู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอกิแอกิจะไม่เป็นปืนลั่นได้ไงแอกิ
จัง
เดี๋ยวแอกิจะปืนลั่นได้ไงแอกิมันนับป้องกัน
เมื่อกี้ผมเห็นตอนเอกิตายแอนิเมชันจะแบบว่าปืนอ่ะ
มีปืนยิงมาจากไหนไม่รู้
แล้วมันยิงขึ้นฟ้าแล้วมันเด้งลงมาเด้งเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง
ก็เห็นทุกคนปะ
ไม่ดูแต่ไม่ทันได้เห็นแต่ว่าแอกิฆ่าเราเหรอ
ไม่ใช่
ดูลินจันเขียน
แต่ได้เป็นอย่างอื่นทำไมตายคนแรกอีกแล้ววะ
ได้โปรดบอกว่าอย่าฆ่าแอกิก่อนด้วย
บอกทีว่าแอกิตายยังไง
หมาป่าฆ่า
โดนหมา
ป่าฆ่าหมาป่าฆ่า
แล้วลิงก็พอจะรู้แหละว่าใครฆ่าแอกิอ่ะเพราะลิงก็ตายเหมือนกันเอาลิงตายได้ไง
เอ้า
พี่ลิงตายได้ไง
โดนสไนเปอร์
กระสุนปืน
มันเป็นรูปโล่เหมือน
กระสุนวงจักร
ก็เลยไปกดแล้วก็ยิงตาย
เดี๋ยวนะ
เอิม
อะไรเหรอ
ตกลงมันคือตำแหน่งอะไร
สายสไนเปอร์
เดี๋ยว
ตำแหน่งของแอกิเหมือนตำแหน่งเราตาที่แล้วเหรออย่างนั้น
นายพรานสารเตี้ย
ไม่รู้มันเป็นรูปโล่
ผมสงสัย
โล่คือป้องกันคือเหมือนผมเคยแล้วอ่ะบอดี้การ์ด
ผมเห็นแอนิเมชันของพี่เอกิแกยิง
เอ้ยจะเป็นโซล่าพี่ครับ
แป๊บนึงนะทุกคนก่อน
ฮะ
เอาว่ะ
วิหัวก่อน
เอาแล้ว
ตะลีพันอ้าว
ตายเอง
มีติดมีไม่ติดอ่ะเดี๋ยวคืออะไร
เปียวรู้ป่ะทำไมเปียวถึงตายอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมลำเปียวตาย
ฉีดยาไงคุณหมอฉีดยาไง
อ๋อ
อีกอนอีเล็
ไม่ใช่
ใครเป็นหมอมารักษาก่อนเมื่อกี้ใช่ไหม
ขอบคุณหมอครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ไรกัน
ตายฟรีเลยเนี่ย
ลันเปียวโอ้ลันเปียวตาลีบันไม่ได้ระเบิดเลย
โอ้ยเราจะแกล้งคนเราคุณหมอทำร้ายเราอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ลันเปียวโอ้
ต้องห้ามบอกกันก่อน
มีงี้ด้วยใจเย็นใจเย็น
น่ากลัว
เราลินตายคนแรกอ่ะเซ็ง
ผมเนี่ยตาย
แล้วดูแล้วดูดาวเราชนะเรามี
โอ้โหห้าด้วยนะ
เขายังหนึ่งดาวกันเลยอ่ะ
หนึ่ง
ไม่อัพเกรดสักที
ใจหายเลย
ก็อยากชนะบ้าง
เมื่อกี้ใจหายเลยตาลิบัน
ไม่เคยชนะไงไม่เคยอยู่ฝ่ายชนะเท่าไหร่ชนะน้อย
โอ้ชิต
พูดใจหายเมื่อกี้
ใจล่มๆเลยเมื่อกี้
ครับหมอขอบคุณ
ยิงเหรอเลย
จุ๊บ
โอ้โห
เพิ่งรู้มีวิธีนี้ด้วย
ป้องกันได้อย่างดีด้วยนะระเบิดตัวเองตายเอ้า
ตาย
เดี๋ยวเกินปาดตูทำไมวะ
สไนสไนสไน
มีสไนเปอร์
งงกันนะเนี่ย
อยู่ก็โดนสไนเปอร์ยิง
ไงสไนเปอร์
เขาเอง
คือฆ่าผมทำไม
สายสืบทำงานเป็นไหมเนี่ยมันไม่ตรวจสอบเลย
ใครเป็นสายสืบ
อะไรวะเนี่ยฆ่าคุณครูได้
เดี๋ยว
สะใจไหมเนี่ยคุณดิว
ผมเป็นฝ่ายฝ่ายฝ่ายหมาป่านะ คือสีแดงอ่ะสังเกตสีแดงสีแดงคือฝ่ายหมาป่าสีน้ำเงินคือฝ่ายปกป้อง
ฮะ
ใช่ คิดว่า
อ้าว
ฮะ
คิดว่า
คือตอนนี้มันมีหมาป่าตัวเดียวอ่ะถ้า
ทำไมเป็นผมอ่ะ
สายสืบแล้วตรวจสอบได้ก็บอกไปเลยนะ
ผมผมสงสัยอย่างหนึ่งคือทำทำไมสงสัยผมอ่ะ เอ้า
อ้าว
เอ้าแล้วเพื่อ
อะไร เกมเนี่ย
สายสืบมาทำงานหน่อย
ไอ้ทำงานเลย
เหลือสี่คน
ปวดหัวเฉยโอนะโอนะพี่เกต
เพราะว่า
เอาออฟ
เอาออฟเฉยเอาวินเลย
เห็นไหม
ไอ้กอน
ออฟหมดเลยเหรอ
เป็นเย่
โถ่เอ้ย
เขาเป็นสายสืบ
เอาดูคะแนนผมเด็กลบไปอีกเสียใจ
เราหลุด
ขอย้อนอดีตเล็กน้อยก่อนที่จะไปต่อนะ ผมเหตุผลที่ลันเปียวพีชีพแล้วตายเองเพราะว่าไม่สามารถที่จะพีชีพฆ่าหมาป่าได้ แต่โชคดีที่คนอื่นไม่รู้กฎนี้ทำให้ก็รอดไปได้ถึงท้ายเกมนะผม
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ก่อน
ไม่ใช่ก็ลินจับตายไปแล้วไง
เสียใจ
ก่อน
ฮะ
ตามเมื่อกี้ฮีโร่เนี่ยมาได้
อุตส่าห์ฆ่าครูได้ทำไม
แต่ถ้าถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่หลุดอ่ะผมผมเลิกฆ่าพี่เกตแน่ๆเพราะผมรู้แล้วพี่เกตเป็นสายสืบ
เออตอนแรกเราคิดว่าเกมเป็นสายสืบแล้วเปิดตัว
เป็นหมอเป็นหมอที่ฉีดยาผิดคน
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โซล่ามึงจำไว้
ใจเย็นใจเย็นลันเปียวใจเย็นอย่าเพิ่งแคป
งอ
สรุปใครเป็นหมอ
เลิงระเบิงด้วยกันแท้ไต่ฝันดูรถต่อย
เอ้า
อะไรวะ
แต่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 ผมว่าแต่ผมว่า
โอ้สไนเปอร์
อ้าว
ฝ่ายฝ่ายหมาป่าตายหนึ่งตัวแล้ว
ฆ่ากันเองวะเนี่ย
เออฆ่ากันเองใช่
พี่ปาดูใส่ร้ายผมว่าเนี่ย
แต่ผมว่ารอบเมื่อกี้โดนโดนกระสุน
สีแดงสีแดงคือหมาป่า
แล้วโซล่าก็โดนหมาป่า
ไม่ไม่มีสีคือคนสีน้ำเงินคือฝั่งคนนั่นแหละคนช่วย
โซละ
ต่อต้าน
อืม
โซละ
วันช็อต
มึง
สอนลูกเมีย
อะไรกู
โซล่ายิงคุณครู
แล้วโซล่าก็โดนหมาป่าฆ่า
เออโคตรงงอ่ะ
แต่หมาป่าไม่รู้แต่หมาป่าไม่รู้นะฮะว่าใครเป็นสไนเปอร์อันนี้ไม่รู้
อ๋อ
แล้ว
ก็เลยฆ่ากันเลย
แล้วหมาป่านี่สองรอบแล้วนะครับสไนเปอร์
แล้วตาแล้วตามเมื่อกี้หมาป่าตัวไหนฆ่าสไนเปอร์
ไม่เมื่อกี้หมาป่าฆ่านั่นฆ่าฆ่าบริการสไนเปอร์ผมตายที่แล้วอ่ะ
แต่ทำไมตัวหนังสือเราอ่านไม่ออกเลยเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ฟอนต์อ่ะ
อันนี้ไม่
มันลอยหรือเปล่า
ไม่ลงฟอนต์
ไม่มันเป็นตัวกระชิดชิดชิด
ตัวชิดกัน
ชิดเกินไป
แต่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 รอบที่พี่ลินตายรอบเมื่อกี้ผมว่ามันเป็นอีเวนต์ของอ่าบริการนะ
ใช่เมื่อกี้บริการ
ใช่มันกระสุนมันเด้งอ่ะ
ไปปกป้องลินจังหรือเปล่าแล้วแบบโดนฆ่าตอนคืนก็เลยพลาด
คือมันตายคือตายแล้วปืนมันกระเด้งอ่ะแล้วกระสุนมันลั่น
อ๋อมีความโหดเหี้ยมก็คือ
ธรรมดาเนี่ยเรา
และ
เออเออก่อน
ก่อนจนเขียน
เราไม่มีบทบาทอะไรเราเล่นไม่ถูกเลย
ใจเย็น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 
ก่อนจนเขียนมาเจ้าทำอะไรเกิดอะไรขึ้น
ฝากแฟนผมด้วย
ฝากแฟนผมด้วย
แฟนไม่ได้มาเล่นไม่ใช่เหรอ
ตอนโดนฉีดยาไม่ก็น่ารักเลย
ฝากแฟนผมด้วย
ช่วยดูแลน้องเขาทีน้องเขาทำตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนันเปียวทำไมนันเปียวเงียบๆนี่คืออะไร
ฮะ
คนร้ายมาเนี่ยนันเปียว
ประชาชนตาดำๆที่ทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยยืนเงียบ
ๆประชาชนตาดำๆแล้วดูตานันเปียวดิแบบมองแบวว่าใส
มีความดาว
ความดาว
มันทำอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้จะทุกคนยังไงอ่ะก็เลยเงียบเลย
แล้วนี่คือเราโหวตกันไม่ได้ว่าเราก็งงกันใช่ไหมหรือยังไงหรือเรางงคนเดียว
ผมไม่งงนะผมก็ผมเข้าใจ
ว่าแต่สายว่าแต่สายอาชีพอื่นนะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้งงอะไรเธอนั้นอะแบบเดาไม่ออกว่าใคร
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ทุกคนผมขอบอกก่อนถ้าเกิดว่าใครจะ เอ เอฟ เค หรืออะไรให้แนะนำกดปุ่ม เอ เอฟ เค นะฮะ
อืมอืมอ๋อใช่ใช่เงี้ยมันจะเด้งเอง
ได้หรือเปล่าพิมพ์เอาอ่ะ
เผื่อบางคนลืมไงฮะ
ขี้เกียจแล้วไปดีกว่า
โอ้
บ๊ายบายดู
โอ้โห
ผมไป
ไปป้องกันนิวคุงไม่ได้
คือคือคุณนิวเป็นฝั่ง
ตาลีบัน
คนร้ายเกมนี้
ใช่
โอ้โหโหดร้ายมาก
โอ้โหแล้วดูเกมนี้แว่นแตก
โหดร้าย
โอ้นะโอ้นะเกมนี้
สีแดงคือเป็นฝั่งคนร้ายใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วเหลืออยู่สี่คนเนี่ย
โอ้โห
ยังไงเลย
เอาละตอนเริ่มตอนเริ่มตอนเริ่มโหวตแล้วล่ะ
ฮัลโหลไม่ใช่
ใครอ่ะ
ก็บอก
นั่นไงเกสโกด
เป็นคน
เดี๋ยวนะเกสเป็นนักสืบใช่ไหมจะได้โหวต
นั่นไง
โหวตหมดเลย
เปียว
เราเป็นประชาชน
ชนคนธรรมดา
คนธรรมดาใช่ไหม
คนธรรมดา แล้วคนหนึ่งหมาป่าหนึ่งแล้วก็หมอหนึ่งนะครับผม
จนพิมพ์ความรู้สึกมา
หมาป่าข้ามหมอได้จบนะเนี่ย
มีคนนำมีคน
และผู้เสียชีวิต
รีบจังเลย
yes
โอ้
โอ้โหเสียงหัวเราะ
สิบสองสิบสองแต้ม
ร้ายกาจ
ทำใจแค่ไหนที่จะไม่กินแอร์กี่อะปกติจะกินแอร์กี่คนแรกใช่ไหม
โอ้โห
พยายามนะ
ท้ายแต่แอร์กี่ก็แพ้ใช่ไหม
ได้
อ่อนแอเลย
ผมชอบหมดนี้นะสนุกดี
คนเครียดเลย
ของโปรดของโปรดต้องเก็บไว้กินทีหลังนะ
ใช่
ใช่ใช่
คนโปรดเก็บไว้กินทีหลัง
กินเลยแต่ชนะแล้วว่าแย่ได้สองดาว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สงสาร
เป็นยังหนึ่งดาวเลยเดี๋ยว
ละเอ้ย
ทางซ้ายสามคนสามหนุ่มสามมุม
สามมุมสามมุม
สามมุมสามมุมมีดาวเดียวจะเริ่มเกม
สามหนุ่มแท่นทอง
เล่ละ
ของทุกคน
และ
แอร์กี่ของทุกคน
เพิ่มยังไงเนี่ยเดียว
กดเริ่มเลยลันเปียว
กูอยากเป็นตาลีบันแต่กูไม่ได้เป็น
อันลีบันโคตรหนุกอะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อยากเป็นตาลีบัน
ไอ้สงสัยเก
อ้าวเฮ้ยแต่สไนเปอร์ยิงก่อนใครแค้นก่อน
แล้วทำไมต้องตายคนแรก
สไนเปอร์ยิงไง
โดนแค่
เอ้า
คนไปสองแล้วครับผม
ไอ้กอน
อะไรอะไรเปียว
ก็บอกอยู่ว่าเป็น civilian
อาจจะเป็นสไนเปอร์ก็ได้
กูว่าเลยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้
ดูแน่
โทษว่าหรือคิดดีๆนะ
คนครูเหรอ
อันเลืออย่า
อ้วไม่มีสาเหตุเลยอ้วอยู่ๆก็ตายอ้วยังไม่เห็นจะได้หายใจเลย
แล้วลือคิดว่าอ้วนได้ไงหรือพูดแบบนี้หรือกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีชัด
เพราะว่าลืออยู่ตรงกลางระหว่าง
เลย ลือนี้ซัวมากเนี่ยอ้วกก้านคอลือเลย
ครูตาสีอะไรครู
ตาสีอะไรอ่ะ
ตอบช้าติ๊กตอก
ใส่แว่นด้วยบอกเลย
ใส่แว่น
ใส่แว่น
ชุดสีอะไรชุดสีอะไร
จะแกถามอีกเลย
เอาชุดสีอะไร
แสดงว่าไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่หมา
ใส่หมวกใส่หมวก
โหวตเลยโหวตเลย
หมวกอะไร
คุณครูหรือเปล่าเนี่ย
เอาโหวตเลยโหวตเลยแล้วแต่
อยากโหวตอยากโหวตโหวตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอาชีพอื่นด้วย
เขาโหวตก็เขาโหวตก็
คือมีหลายที่บางทีก็ไม่รู้ไงว่าเป็นอะไร
ใส่
ไม่สไนเปอร์ก็
บริการหรือเปล่าวะ
แต่ใส่หมวกน่าจะบริการ
หมอก็ได้นะหมอก็
สีคนละสี
หมอก็หมอ
แล้วแต่แล้วแต่จะฆ่าฆ่าเลย
ไม่ได้ฆ่าใครละ
พูดน่าสงสารมากเลยโอ้นะโอ้นะ
คุณครูไม่รู้อ่ะ
คุณครู
ใครไม่เคี้ยวน้ำแข็งจะกูฟาดหน้า
อะไร
คุณครู
ทำไมเรียกเรา
ตาลีบันแน่เลยว่ะกูว่าเลย
โอ้โห และตัวปกป้องเจ้า รักเดียว
หมอโดนฆ่าด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงคุณครูปืนลั่นแต่ไม่โดนใคร
โดนพี่เกตนะพี่เกตตาย
ไม่ไม่พี่พี่เกตโดนหมาป่ากินนี่
เอาเหรอ
ใช่เกตโดนหมาป่า
คุณครูป้องกัน
เป็นหมอใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่
คุณครูป้องกันใครไม่ได้เพราะโดนตาลีบันฆ่า
เราอุตส่าห์ป้องกันเราอุตส่าห์ป้องกันรันเปียวแล้วรันเปียวมาฆ่าเราเลย
แม่เหมือนเราเมื่อกี้อะไรคุณครู
เดี๋ยวเดี๋ยวแกถามนิดนึงฉีดยาได้ครั้งเดียวใช่ปะ
มันแล้วแต่ขึ้นข้อความผมไม่รู้ไม่เคยเป็นหมอ
คือมันฉีดยาป้องกันได้ครั้งเดียว
อย่างเดียวเลือกได้
แล้วแกก็ฉีดไปให้แล้วด้วยโอ้
ฉีดได้ใคร
จะบอกตอนนี้แม่งหลอนมากดูแอคกี้ท่ามกลางศพ
ไอ้เก๋
ท่ามกลางศพ
<laughs>
ทางกลางศพมาก
เมื่อกี้เราจะบอกไว้ว่าคืนแรกเราแบบอุตส่าห์แบบเห็นรันเปียวแบบน่าสงสารเราก็เลยแบบป้องกันให้รันเปียวเว้ย
เกตว่า
แล้วไม่มีใครป้องกันเราเดี๋ยว
โซลาแน่เลย
รันเปียวเสียใจ
อย่างนั้นแล้วทำไมเสียง
เราไปแล้วอ่ะ
เสียงหลอนมาก
เป็นแน่เลย
คุณนี่
อ่ะแอบเอาผมตายแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วอ่ะ
ลินเดเล่แน่เลยลินเดเล่
ไม่ใช่แน่แต่เมื่อกี้เกสบอกว่าโซล่าเป็นตอนเกสตายอ่ะ
กี่ไว้ใจแล้วเปล่ากี่
วันช็อตวันคิว
กูรู้ว่ามันเป็นสไนเปอร์แน่เลย
เอาทำไมแอกิโหวตโซล่า
คนธรรมดาไง เดี๋ยวหมาป่าไม่ช่วยเลยเหรอเดี๋ยว
คน
ไม่หมาป่าไม่อยู่ฝ่ายเดียวกับกู
ดีจัง
เนี่ยทำไมแอกิโหวตโซล่าทำไมแอกิโหวตโซล่า
ก็เมื่อกี้โซล่าบอก one shot one kill น่าจะเป็นสไนเปอร์ครับผม
อ๋อเป็นสไนเปอร์เหรอ
เหลือฝั่งคนร้ายสองคนฝั่ง
คือ
คนดีคนเดียว
ลินเดเล่ต้องโหวตแอกิ
หมาป่าต้องโหวตคน
ต้องโหวตแอกิเลยเพราะลินเดเล่เป็นหมาป่าใช่ไหม
จิบหายแล้วลินจัง
ลินเดเล่เล่นเป็นตอนนี้
หมาป่าต้องโหวตคน
อ๋อแล้วแอกิต้องโหวตต้องฆ่าลินเดเล่
งงหมดแล้วไม่ใช่เป็นคนคนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
ไม่ใช่
นั่นไง
โดนแล้ว
นั่นไงว่าแล้วความตอแหลนี้
เย้
เย้
ความตอแหล
ที่เกือบจะฆ่าแล้ว
เกือบจะฆ่าฉันเหรอ
ร้ายกาจมาก
ฆ่าผม
ตอนแรกเดี๋ยวลินเล่าให้ฟังตอนแรกลินอ่ะจะไอ้นี่นะจะไปกินแอกิแล้ว แต่ก็แบบว่าอยากเก็บไว้หลังสุดอะไรงี้
ตลอดอีกแล้ว
แล้วไอ้โซล่าก่อนได้ไหม
ไม่แล้วลินก็รีบยกเลิกกดไงพอโซล่าบอกว่าอย่ามาโกรธเจ้า
โซล่ารู้
ก็ก็มันฝ่ายก็มันฝ่ายก็มันฝ่ายเดียวกันมันจะฆ่า
โซล่ารู้
พี่นิวแล้วพี่นิวโดนฆ่าก็เลยไม่รู้ว่าโซล่าหรือพี่ลินเป็น
อ๋อ
แต่บอกเลยเมื่อกี้รันเปียวทิ้งความเชื่อใจแล้วว่าเราจะปกป้อง
คุณเราเข้าใจความรู้สึกคุณเลยคุณก็ทำร้ายเราเหมือนกัน
อะไรเยอะ
เราขอถามก่อนเกมเมื่อกี้ถ้าเราโหวตโซล่าแล้วก็โซล่าตายไปแล้วก็เราไปกินแอกิอีกได้ไหมอย่างนั้น
ได้
ได้
ได้นะผม
ว่าเราก็ชนะอยู่ดีใช่ไหม
ใช่แต่
ช่วยชนะตั้งแต่ที่คนตายหมดแล้วเพราะว่าไม่มีคนช่วยโหวต
แต่ถ้าเกิดโซล่าโหวตลินเดเล่ก็คือตาย
ฮันเตอร์อยู่คนเดียวไม่ได้
ที่เราที่เราที่เราเปิดเผยว่าอีจี one shot one kill เนี่ยจะได้รู้ไงใครคน
อ๋อเดี๋ยวผมบอกคนให้แล้วกันก็คือ one shot one kill มันเป็นคำพูดของสไนเปอร์ใน Overwatch ครับผม
อ๋อผู้ผู้ชาย
ฉันไม่รู้ไง
โอ้ตายตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องไห้ทำไมยังไม่มีใครตาย
เสียใจ
อุ้ยอุ้ยตาย
มึงพูดทำไม
โอ้โหบริการต่อย
บริการต่อยโคตรโหด
บริการกระโดดทีบ บริการกระโดดที
บริการแม่งเกินมากเลย
กระโดดที
ทำไมเก่งจังวะ
แล้วใครช่วยกิบบุรีไว้คน
ใครช่วยเราไว้
ต้องรอบริการตายเดี๋ยวก็รู้ว่าใคร
บริการโคตรเท่เลยโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่าได้
คือพูดตรงๆแม่งร้องไห้เมื่อกี้ตายสูญเปล่าอ่ะ
กูไม่มีใครพูดถึงเลย
เออไม่มีใครพูดถึงคุณครู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ได้สำคัญอะไรอยู่แล้ว
พูดถึงบริการที
ครูเหรอหรือยังไงแล้วมันครูตายมาปุ๊บก็ตายเลย
โดนสไนเปอร์ยิงแล้วไงสไนเปอร์ชอบยิงตอนแรก
สไนเปอร์นี่แม่งสายล่า
นี่อ่ะ
โซล่าวะเนี่ย
เมื่อกี้สไนเปอร์เมื่อกี้น้องกรณ์พูดถึงเรื่องอะไรนะ แบบว่าเรื่อง Overwatch อะไรนะ one shot อะไร
อ๋อมัน
ตัวละครตัวละครสไนเปอร์มันชอบพูดคำนี้แบบ one shot one kill
อ๋อ
อืมเพราะว่ามันมันยิงหนึ่งนัดฆ่าหนึ่งตัว <laughs> ไม่เปลืองกระสุน
อ๋อ
one shot
แล้วลิงจะโดนสไนเปอร์ฆ่าปะเนี่ยหรือยังไงลองงงไหม
ฮะคือหมาป่าคือหมาป่ามันเป็นพวกเดียวกับสไนเปอร์ในตาลีบัน
ใช่สีแดงอ่ะ
ลินจังอะลินจังไม่โดนสไนเปอร์ฆ่าหรอก
อืม
ทำไมอ่ะ
กระสุนมันมีนัดเดียว
ลินจังจะโดนเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไง
เอออ้าว
เอ้า
อีกคนรักษาใช่ไหม
อ้าว
ไม่ใช่บอดี้การ์ดด้วย
อ้าวเดี๋ยวแสดงว่าคุณคุณลินนี่น่าจะโดนหมอฉีดยา
คือมีคนฉีดยา
หมาป่าเปล่า
ใครช่วยเราใครฉีดยาให้เรา
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์อะไร
เป็นแอนิเมชันแบบเดียวกันนะ ภาษาไม่เปลี่ยน
อ้าวเก๊ไอ้ลินจังเป็นหมาป่าเปล่าโดนระเบิด
ไม่
ไม่โดนระเบิด
มันมันไม่
ไม่ได้เป็น
เข็มไม่ใช่หมอ
ไม่ใช่หมอนะไม่ใช่บริการด้วย
ก็ skill อะไร
ไม่ใช่บริการเหรอ
หมาป่าแล้วล่ะอย่าง
โซล่าเป็น
ไม่ใช่เรา
แต่เราสงสัยลินเดเล่เนี่ย
โซล่าไม่เป็นโซล่าไม่ได้เป็นโซล่าไม่ได้เป็น
มันประหลาด
มันทำไมเนี่ย
มันประหลาดเกินไปอ่ะไม่ใช่ฉีดยาไม่ใช่บริการ
ไม่ใช่เราโซล่า
ลินจังลินจัง
ด้วยความหมาย
บอกบอกมาตาสีอะไร
ผมว่าโซล่าไม่ได้เป็น
แล้วเราก็ไม่ได้เป็นเนี่ยเราพนันเลย
ตาสีอะไร
ตาสีอะไร
หน้าเปล่าลินจัง
ถามเราหรือเปล่าเราเป็นอะไรนะเมื่อกี้ถามใหม่
เปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนเพื่อนมาพูดอ่ะเปลี่ยนเพื่อนมาพูดอ่ะ
เราจะบอกมุกแก้ผ้าไง
อ้าวเนี่ยเราก็เป็นตัวร้ายอ๋อแล้วพวกเดียวกัน
โอ๊ย
ตายแล้ว
อ๋อพวกเดียวกันก็เลยยิงกันไม่ได้โอเคเข้าใจแล้ว
ดีจัง
สไนเปอร์ไม่ได้
ที่แท้เธอก็ฆ่าเรานี่เอง เธอมันเลว
อ้าวโฮลี่ชิตกินเหลือหมาป่า
เฮ้ยพิมพ์ไม่พอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อุ้ย
หมอหมอหมอฉีดพลาดไปคนหนึ่งคุณหมอ
ชนะ
โอ้โหชนะได้
อ้าวหมอฉีดหมาป่า
สารภาพว่าเราเป็นบริการกันลินเละกับคุณเกียรติตอนแรก
เออ
กันแต่ฆาตกร
ที่ผมบอกไม่ใช่โซล่าผมไปสแกนโซล่ามาแล้วส่วนผมเพิ่งสแกนเลดี้เมื่อกี้ว่าเป็นบอดี้การ์ดแล้วเลดี้ก็ตายส่วนหน้า
ยังเธอตาย
เออฉันตายใช่ฉันลืม
คือคือไอไอหมออ่ะฉีดหมาป่าทำไม
ฉีดเข้าเหรอ
ใช่ใช่นิวเมื่อกี้
เย่
ประเด็นคือไปกันที่ลินปุ๊บก็งงอยู่ เอ้าทำไมไม่ตาย อ๋อ
ตอนแรกตอนแรกๆผมว่าจะสแกน newzkung ก่อนแต่ตัดสินใจเลดี้ก่อนดีกว่ารู้สึกหมั่นไส้
โชคดี
แบบว่าโซล่าบอกว่าเรายิงได้นัดเดียวเราก็เสียใจเลยที่ฆ่าคุณครูไปตอนแรก
โอ้โห
มึงนี้เก็บไว้ยิงหลังสุด
ฆ่าเราเข้าไป
เมื่อกี้newzkung จะมากินเราแล้วลันเปียวกระโดดถีบ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี่แอร์กีเป็นหมอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าแบบแอร์กีจะมาเยี่ยมเยี่ยมก่อนแล้วจะฉีดยาให้แล้วคุณนิวมาแอร์กีเลยพุ่งไปพุ่งไปทำร้ายคุณนิวด้วยเข็มฉีดยา
อ๋ออย่างนี้
สตรอง
โอเคโอเค
แล้วก็เลยเดี๋ยวฉีดยาจะเป็นเข็มอะดรีนาลีน
กดเลยก็ได้
ฆ่าก่อน
กดเลยใช่ไหมโอเค
โหด่านลาวาไฟไหม้กลางเมือง
โอ้โหด่านนี้สวยเวอร์
อังไฟมึงเรามาอังไฟอะล้อมรอบกองไฟพวกเราเรามาชุมชิบหายแล้วไง แล้วยิงกันเองนี่คืออะไร
เอ้า
ตาลีบันด้วยเดี๋ยวแอกกี้โอ้เดี๋ยวทำอะไรกันเยอะแยะคืนนี้รีบเขารีบเล่นเลยชนะเลยเดี๋ยว
โอ้โห
ไวโกด
เราป้องกันคุณจะบ้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือคือคือเมื่อกี้เป็นคอมโบมากคือคุณครูตายแล้วก็สวนลั่นไปโดนพี่กิฟต์แล้วแล้วหมาป่าไปฆ่าใครนะ
หมาป่าฆ่าคุณกิฟต์
ฆ่าเกสเฉยเลยค่ะ
คือตัวพิเศษตายเรียบอ่ะ
ใช่
เข้าใจไหมผมเป็นบริการ
แล้วแอค
ก็นั่นแหละ
รู้สึกแอค
ตายปืนคุณลั่นไง
รู้สึก
เกตเป็นวัน
จะระเบิดใส่ใคร
ระเบิดใส่พวกเดียวกันด้วย
อ๋อเกสสไนเปอร์ยิงคุณครูแล้วคุณครูก็
แล้ว
ลิงใครไม่รู้แล้วปืนลั่น
กินเกสอ่ะ
โอ้โหแม่งเลย
หลายกาดมาก
ตาเลยเราเบื่อจัง
ตัวพิเศษตายเรียบอ่ะ
แล้วคือตะกี้เราเป็นหมอเรากดไม่ทันอะ
อะไรมันจะขนาดนั้น
เมื่อกี้เร็วมาก
แล้ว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 
ไอ้
โอ้โหเออ
ใครหมอฉีดครูได้ไปเนี่ย
ฉีดคุณครูทำไม
อ้าวเดี๋ยวเราชนะ ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
ใครเป็นหมอ
อะไรวะเนี่ย
แล้วไปฉีดคุณครูทำไม
เฮ้ยทุกคนเราได้พระจันทร์แล้วเว้ยทุกคนยังเป็นดวงดาวอยู่เลย
ชนะชนะได้
คือมันไม่สามารถรู้ได้ว่าต้องฉีดใคร
ชนะ
คนหาอะไรมา
ชนะ
บันเทิงมากเลยแม่งเลยอันเปียวแคสมาก